สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นกันค่ะ คลิปที่แล้วเราไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์กันแล้ว คลิปนี้สายน้ำจะลงรวมทั้งหมดเราไปทัวร์ญี่ปุ่นกันเลย ตอนนี้นะคะเพราะว่าค่ะก็ได้รสชาติแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบุกเอากับสวนสนุก เซโดโออะไรโอโอแลนด์ด้วยนะคะ
ซานิโอ โพโลแลนด์
เซโอแลนด์ด้วยนะคะ
แล้วก็ คืนนี้เราจะไปนอนแถวแถวภูเขาไฟฟูจิด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปเตรียมมาให้ดูนะเดี๋ยวจะถ่ายให้พอละลูกเลย
ไหนดูหน้าคนขับเด้คนขับเครียดมากเลยนะ เพราะว่าที่นี่เขาให้ขับ
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ต้องคาดเข็มขัดทุกที่นั่งน้ำฟ้าต้องนั่งคาร์ซีทด้วย
ปกติค่ะแปดสิบ ปกติต้อง ปกติค่ะต้องแปดสิบโลโลถ้าเล่นก็ร้อยกี่อ่ะ
แปดสิบเหรอ
ถ้าเล่นก็ร้อย
ไม่รีวิวในการ์ตูนลิสต์สักนิด
สุดอ่ะ ฝนเลย ระหว่างเดินทางเราก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นกันเลยค่ะ ดูสิคะน้องฟ้ากอดตุ๊กตาลอสโลจากนินี่แลนด์ด้วย เพราะว่าเราเพิ่งไปกันเมื่อวานนี้เองก่อนวันนี้จะไปเที่ยวไหนกันบ้างมารอชมกันค่ะ
ถนนที่ญี่ปุ่น เหมือนเหมือนถนนเหมือนเหมือนถนนเมืองไทยเลยค่ะป๊าป๊าขับรถได้สบายมากมีเจ๊เจ๊ไปมาคอยช่วยอยู่
สบายทางอะค่ะสบายมากเลยค่ะแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆความจริงยังไม่จบนะคะแค่ย้อเล่นเฉยๆค่ะ
โตเกียว อ่า แต่ตัวดูนะ กินซ่า
เลือกเราจะไปสวนสนุกโอโลแลนด์เมื่อวานน้ำฟ้าไปนิดดี้แลนด์มาแล้วนี่เราไปอีกที่กันบ้าง น้ำฟ้าอดใจไม่ไหวแล้ว ป๊าป๊าขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำฟ้ากับเจเจ๊ใส่น้ำก็เล่นกันไปบนรถส่วนเจ๊ใบว่าก็ฟังเพลงเพลินเพลินส่วนพ่อแม่ก็ชมวิวสวยๆแล้วเราก็ถึงสวนสนุกที่เรารอคอย ไปเที่ยวกันเลยค่ะ
ค่ะเราถึงเซโอลาแล้ว แต่นะอาจจะพูดชื่อผิดกันนะคะรีบไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ข้างในเป็นดินแดนซานิโอค่ะ มีเครื่องเล่นสวยๆ เป็นเมืองน่ารักน่ารัก เราไปขึ้นเรือ ชมบ้านซานิโอกัน ดูกันว่าข้างในจะน่ารักขนาดไหน
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือกันนะคะ
เริ่มต้นนั่งเรือเข้าไปก็น่ารักมากๆ
Where the animals play. Each one has a sound they say. The cow goes moo and
ดูสิคะสวยหวานมากๆเลย ฉันชอบมากๆเลยด้วยค่ะ มีเบลลี่กับคุโรมีน่ารักน่ารักด้วยค่ะ
And the hens all cluck. Farmyard friends are Of luck. Moo moo oink oink ba ba.
วันนี้นะน้าฟ้าก็ชอบมากๆน่ารักสุดๆเลยค่ะ
Quack quack neigh neigh.
นั่งแล้วข้างในแล้วก็เป็น แล้วก็ไปดูข้างนอกกันนะฟ้าชอบสุดๆเลยค่ะ ดูอยู่นี่สิคะดูสิคะน้าฟ้าชอบอดทนไม่ไหวแล้วค่ะจมอยากไปดูการแสดงเลยค่ะ
Make some noise right now. The duck by the pond says quack quack quack, flapping wings and feathers on its back. The horse in the field goes neigh neigh neigh, gallop around in the sunny day. The dog near the barn goes woof woof woof, barking.
จุดนี้เป็นจุดที่อลังการที่สุดจนน้าฟ้าชอบเลยค่ะ มีตัวการ์ตูนที่น้าฟ้าชอบเต็มไปหมดเลยค่ะ
Sing along with the animal luck. Quack quack neigh neigh woof woof meow. Let's make some noise right now. Sing along with the animal.
เถอะอันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆจนน้ำฟ้าอยากไปดูใกล้ๆค่ะ แต่ก็ตกน้ำค่ะ นั่งเรือออกมาข้างนอกก็ได้ชมวิวสวยมากๆ
Oink oink ba ba cluck. Sing along with the animal.
เสร็จแล้วเราก็มาดูเหล่าซานิโอเต้นรำกันน้าฟ้าก็รักเลยค่ะ ไม่รู้ว่าน้าฟ้าจะซื้อหมดเลยหมามาจะว่าไหมคะเนี่ย
Sing along with the animal luck. Quack quack neigh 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 woof woof meow. Let's make some noise right now.
เสร็จแล้วเราก็ได้ได้เวลาไปช้อปปิ้งค่ะน้าฟ้าอยากซื้อค่ะน้าฟ้าต้องการซื้อของซะหน่อยแล้วค่ะ เจ๊ไวโอโดนหายซื้อของฝากเพื่อนคนเดียวเลยค่ะจนจนทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วค่ะ ของที่นี่น่ารักจริงๆเลยค่ะ ก็ได้ของฝากเพื่อนๆเหมือนกันอันค่ะน้าฟ้าชอบแต่ว่าต้องเอาไปแบ่งเพื่อนๆที่ต่อไปนะคะก็จะเดินทางไปที่โรงแรมค่ะ นี้เราจะพักกันที่ภูเขาไฟฟูจิค่ะ เห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ อยู่แถวแถวภูเขาไฟฟูจิละกัน
Flapping wings and
ข้างในมีต้นคิดว่าข้างในไม่ใช่ข้างในมีต้นคิดว่าด้วยค่ะพักกันมาเลย
The horse in the field goes neigh neigh,
คนใหญ่มากเลยค่ะ
sunny day.
ต้นคริสต์มาสสีข้างย้าย
อืมเดี๋ยวเรามาดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ เราเปิดที่ใกล้ดองกี้ด้วยค่ะ
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหญ่มากๆ มีสวนสนุกด้วยค่ะ รถไฟเหาะสูงสุดๆ น่ากลัวเกินไปแล้ว เอาเถอะเราไปดูห้องพักกันเถอะค่ะ
อยู่ที่ห้องกันแล้ว ห้องนี้มีของเยอะมากๆเลยค่ะ แถมมีของฟรีให้ด้วย
แล้วก็แล้วก็เตียงจัดให้เป็นระเบียบมากเลยค่ะ
นี่หนูหยิบมาแล้ว รวบรวมของฟรี น่ารักมาก มีขวดนี้หนึ่งขวดเป็นสีมันน่ารักมาก แล้วก็มีขวดที่สอง
อ้าวมามานึกว่าเป็นขนมไหนบอกมีขนมให้กิน
อยู่ในถุงนี้แหละ หนูหยิบเข้าเข้าหนูมา เดี๋ยวน้องแย่ง นี่ขวดที่สาม
หนูก็อยากกินนะอยากกินอยากกินอยากกินหนูก็อยาก
แล้วก็มีสบู่สบู่สวยมาก
อือหือ
แล้วก็มีถุง ถุงสวยถุงสวยมากแล้วก็มีขนมสองอัน
ถุงนี้ใบบัวยึด
ยึดของหนูใครห้ามใช้ใครห้ามกินหนูจะเอากลับบ้าน
ห้องนี้กว้างมากๆอยู่สบายมากค่ะ แถมจะแถมเตียงจัดให้เป็นระเบียบด้วยค่ะ
Woof meow, let's make some noise right now.
บรรยากาศดีดีทำให้คนอารมณ์ดีด้วย จริงไหมคะ แล้วก็เลยออกจะติ้งตังนิดหน่อยจะมาเต้นกัน เราอารมณ์ดีเพราะว่าเรากำลังจะได้ไปช้อปปิ้ง ดองกิอยู่ตรงข้างโรงแรมเรา นักช็อปก็ต้องออกไปช็อปกลางค่ำคืน ขนมซื้อเครื่องสำอางซื้อของฝากให้ทุกทุกคนกันค่ะ
Feathers on its back. The horse in the field goes
น้องเจ็ดสาขามีคนน้อย ของลดราคาก็เยอะ ของเงินก็มาก ผมเต็มไปหมดเลยค่ะ เจ๊เจ๊ไว้วันนักช็อปของและซื้อของเยอะมากเลยค่ะเจ๊คะกำลังจะซื้อกิฟไปให้ฝากเพื่อนค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนที่โรงแรมกันค่ะ
ก็คือตอนนี้นะคะ เราอะค่ะ อยู่ที่ห้องสายน้ำแล้วดูสิคะวิวสวยมากเลย เห็นสวนสนุกว่าเยอะมากเลยนะคะ
Sing along with the animal
โอ้โหรถไฟเหาะน่าจะน่าหวาดเสียวมากเลยค่ะ
Meow, let's make some noise
น้ำ ขอไปกินนะคะกันนะคะบ๊ายบาย ถึงห้องอาหารแล้วค่ะ ห้องอาหารของเรานะมีของให้เลือกเยอะมาก เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าที่อลังการมากที่สุด อาหารไทยจีนญี่ปุ่นมีครบ อาหารคาวอาหารหวานถูกใจเด็ก วิวสุดอลังการ ที่โรงแรมนี้เขาจัดเป็นธีมโทมัส มีผงโรยข้าวโทมัสให้ด้วยค่ะไอ้น้ำชอบมากๆเลยค่ะ เก็บใส่กระเป๋าไว้กินตอนกลางวัน ชอบขนาดนั้นเลย
นี่เราอยู่ที่ทะเลค่ะเรามาหาอะไรกินกันเลย ไปดูกันต่อเลยค่ะ
Farm where the animals
มากินร้านนี้กันนะคะ มาดูข้างในร้านกันเถอะค่ะ
Join in the fun.
เราเลือกมากินร้านปิ้งย่างซูซ่าแสนอร่อย เราสั่งอาหารหลายอย่างมากๆเลยปิ้งกันจนหอมทางร้าน เมื่อไรจะสุกเมื่อไรจะสุก
Farmyard friends are full of luck. Moo, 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 oink, oink, ba, ba, cluck. Sing along with the animal luck. Quack, quack, neigh, neigh, woof, woof, meow. Let's make some noise right now.
หมูสามชั้นก็น่ากิน แต่นะฟ้าสั่งหมี่เย็นมากินก่อน
Flapping wings and
อร่อยไม่ร้อนแล้วนะ
ของสายน้ำนะคะ เป็นภาพแบบสาหร่ายให้มาเยอะมากเลยค่ะแต่ของแม่เจอแต่สาหร่ายเลย
กินกับอะไรอ่ะ
กินกับหมู
The dog near the barn goes woof, woof, wow. Barking
กินเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อเลย ไปถ่ายรูปรอบๆทะเลสาบกัน ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ มีไม้ไม้สีแดงสวยๆเต็มไปหมด เราได้รูปกันหลายใบเลย
Quack, neigh, neigh, woof, woof, meow. Let's make some noise.
ชมวิวถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเลยกลับขึ้นรถไปเที่ยวที่อื่นต่อ เอาจริงๆ รถคันนี้นั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีที่ให้เก็บขนมเยอะๆเลย ที่ต่อไปนะฟ้ามาเที่ยวหมู่บ้านโบราณ เป็นยังไงเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หมู่บ้านโบราณ
ไอ้ยะ
เข้าในหมู่บ้านเหมือนหลุดมาอีกในมิติเลยค่ะ เหมือนในหนัง ในหมู่บ้านนี้มีกิจกรรมด้วยนะ แต่สายน้ำไม่ได้ทำหรอกค่ะ เพราะสายน้ำต้องไปเที่ยวที่อื่นต่อ บางบ้านเขาก็มีให้ทอผ้า เห็นบางทีก็มีให้ทำหน้ากาก ฝาท่อก็คือเอกลักษณ์ของที่นี่เลยค่ะ แต่ละเมืองของญี่ปุ่นก็จะมีฝาท่อเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ทุกบ้านจะมีของกระจุกกระจิกน่ารักกันเต็มเลย สายน้ำสนใจของเล่นยุคโบราณของญี่ปุ่นด้วย อย่างร้านนี้นะคะก็จะมีของฝากเต็มไปหมด เราก็เลือกซื้อกันนิดหน่อย แล้วเราก็เดินเที่ยวกันต่อรอบๆค่ะ ตอนแรกนะคะก็คิดว่าหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แต่พอเดินจริงๆ โอ้โห นี่เดินจนเมื่อยเลยนะคะ
เราเดินรอบๆหมู่บ้านแล้วก็ถ่ายรูปกัน ได้รูปมาเยอะแยะ ช่วยด้วยมันจะเต็ม เสร็จแล้วเราก็กลับที่พักกัน แต่จะถึงเราก็เริ่มค่ำแล้วนะ แต่เจ๊เจ๊ก็ไม่พักแต่ไปหยอดตู้คีบกันชะไม่ชวนกันบ้างเลย ญี่ปุ่นคิดได้ตุ๊กตาจริงๆนะคะ ไม่เหมือนน้ำฟ้าหยอดที่เราไม่เคยได้เลยสักตัวอุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊ไปไปจะได้ตุ๊กตาแล้วค่ะอ้าวตกซะแล้ว แต่เจ๊เจ๊ใส่น้ำมือขึ้น อันนี้คีบตุ๊กตาได้ด้วย ตั้งหลายตัวอีกต่างหากได้ตุ๊กตาแล้วกลับโรงแรมนอนกันเถอะเช้าวันไหนนะฟ้าไปเที่ยวศาลเจ้าญี่ปุ่นค่ะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะเพราะเหนื่อยมากเอาลูกมาฝากหรือกัน ดูสิคะสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะเราทำบุญกันมาก็ได้ทองกลับมาทันทีเลย ที่ต่อไปเราไปเที่ยวที่หมู่บ้านน้ำใส น้ำก็ใสใส ตอนที่ไปถึงนะคะเราก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ
อันนี้กินได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องเติมพลังก่อน
อันนั้นกินอะไรอ่ะ
องุ่น
องุ่นอะไรอ่ะ
ไซมัสคัส
<laughs>
ของที่นี่อร่อย
อร่อยว่ะ
ไม่ต้องกลัวยา ไม่เหมือนที่ประเทศไทยที่เราซื้อ จากลูกน้องกินหมด
เอ้ยมีปลาด้วย
นี้
โหยน้ำใสเห็นตัวปลา บรรยากาศก็ดีดี มีของกินขายเยอะแยะ มาก็เก่งเรื่องของกินสุดด้วยสิซื้อมาจากกินกับหมุบหมับหมุบหมับของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือปลา อาม่าก็จัดมาก็จับมาให้กินกันคนละตัวดิจ้า กินปลาเสร็จก็ไปหาอะไรกินอย่างอื่นกัน ระหว่างทางเด็กได้แอบไปหยอดตู้สุ่มกันค่ะไม่ชวนน้าฟ้าอีกแล้ว งอนแล้วไปหาอะไรกินกับหม่าม้าก็ได้ อันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่มันเป็นโมจิย่างค่ะเห็นน่ากินต้องซื้อมาชิมซะหน่อย ท้องอิ่มแล้วก็เดินเดินเดินกันต่อ ตอนกลับนะฟ้าก็แวะซื้อของฝากด้วยนะ ใครได้บ้างไม่รู้ที่รู้รู้นะฟ้ากินไปเยอะเลย จะกลับบ้านแล้วอย่าลืมไปกินน้ำศักดิ์สิทธิ์กันด้วยนะ แล้วก็ถ่ายรูปเหมือนเดิมเตรียมขึ้นรถกลับโตเกียวกันค่ะ
ได้รูปเสร็จๆกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปบ้านฟูจิกันค่ะ เราพักทานข้าวกันที่เอาเลทค่ะ สายน้ำได้เล่นของเล่นด้วยนะ ได้เล่นทั้งม้าหมุน
โบกมือหน่อย โอ้
ใบบัวน่ากลัวมากอ่ะ
ไอ้บัวน่ากลัวมากระวังนะลูก หมาไม่โยกเลย
แล้วก็ของเล่นสุดหวาดเสียว สนุกมากๆเลยค่ะ กว่าจะถึงชินชูกุก็มืดแล้วค่ะ แต่สายน้ำยังพลังไม่หมดต้องเต้นแก้บนก่อน เรานอนที่ชินชูกุหยอดตุ๊กตาเพลินเลย ในที่สุดเจ๊เจ๊ใบบัวก็ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
แล้วเราก็กลับไปนอนเช้าวันใหม่นะคะก็กินข้าวที่สถานีรถไฟ อร่อยมาก แล้วเราก็เดินทางกันต่อ
วันนี้นะคะเราจะไปช้อปปิ้งที่นากาโนะกันนะคะ ไปกันเลยดี ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งกันค่ะ งานโกยะนะคะงานโกยะแล้วใส่น้ำซุปกาชาปองเยี่ยมมากเลยเยี่ยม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 เลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะก็เริ่มช้อปปิ้ง เสร็จแล้วก็หาอะไรกินข้างล่างตึกมีซูชิสดสดถูกถูกก็จัดกันไปเลยค่ะ กินกันอิ่มแล้วนะคะก็พร้อมไปช้อปปิ้งที่อื่นแล้วจ้ะ เราไปกันที่นินี่สโตร์เพราะว่าไปนี้ที่เรียนยังไม่สะใจ ขอซื้อของต่อนะจ๊ะ ที่นี่มีของน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย น้าฟ้าจะบอกว่าหนูอยากได้ชุดเจ้าหญิง ไม่มีใครซื้อให้หนูเลยอะเศร้าจังอะ <laughs> ท่านไหนใจดีซื้อให้หนูสักสองชุดสามชุดได้ไหมคะ
นี่เพิ่งหกร้อยบาทเองนะคะเราดูของข้างในก็คืออยากอยากให้ทุกคนดู ใครอยากใครมานินนี่สโตร์อย่าพลาดนะคะ อย่าพลาดเลยนะ
<laughs> ป๊าป๊ายิ้มหน้าแห้งเลยอ่ะเนี่ย <laughs> ทำไมทำไมถึงยิ้มหน้าแห้งให้ดาให้ทาย
เพราะว่าป๊าป๊าชอบสายดู
ไม่ใช่ ทำไมป๊าถึงยิ้มหน้าแห้งให้ทาย
เพราะว่าซื้อของ ซื้อของของหนูคนเดียวหมดไปหมื่นเยน ซื้อของนี่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยซานิโอ แล้วก็ไปกินส้มตำ กินขนมแล้วก็กลับโรงแรม เช้าวันใหม่นะคะกินราเมงที่เดิม อร่อยติดใจมากค่ะ แล้วก็ไปนิดนี่สโตร์อีกที่ ตอนนี้เรากำลังจะไปนิดนี่สโตร์นะ รอดูข้างในกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราค่ะก็จะเป็นนินนี่สโตร์ที่ชิบูย่าคนละที่กันนะคะ เดี๋ยวสายน้ำจะได้อะไรกลับมาบ้างจะเสียตังค์อีกไหมมาดูกันเลย
นี่สโตร์นี้ที่คนละที่กับเมื่อวานนะคะเพราะว่า ทุกที่ของขายไม่เหมือนกันฟ้าก็เลยต้องไปเก็บทุกสาขาค่ะ ที่นี่ก็มีของเยอะแยะเหมือนเดิม
เจเจใบบัวก็นักช็อปเหมือนเดิมด้วย เลือกนานที่สุดกว่าจะได้แต่ละชิ้น
สาขานี้เราได้ของแค่นิดหน่อยนะคะ งบหมดแล้วค่ะ
ช่วงที่เรานอนที่โตเกียว ส่วนใหญ่แล้วจะทัวร์ช้อปปิ้งกันนะคะ เดินกันทุกวันจนปวดขากันทุกคนเลยค่ะ ดูของต่างๆก็น่ารักน่าซื้อกันไปหมดเลยค่ะ
ตุ๊กตาตัวนี้ป๊าป๊าซื้อให้หมามานะคะ น้องน่ารักมากเลย
น้ำก็ได้กระเป๋าใบเล็กเพิ่มมาอีกใบ ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไว้ไปกินเครปเย็นกันค่ะ เดินกันเหนื่อยๆร่างกายต้องการน้ำตาลค่ะ สั่งกันมาทุกรสครบกันทุกคน
เติมพลังเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันต่อ ทั้งซื้อของแล้วก็หยอดกาชาปอง ช่วงหลังๆของทริป แล้วก็ซื้อของตามใจเด็ก แพ็คกระเป๋าเตรียมกลับประเทศไทยค่ะ ทั้งขนมและของฝาก เราก็อัดกันเต็มกระเป๋า เดินทางกลับอย่างมีความสุข
พวกเรามีความสุขกันมากๆเลยค่ะ คลิปนี้เรา bye bye ญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ ทริปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ
น้องฟ้าขอขึ้นเครื่องบินนอนสบายสบาย พาพี่รถโซ่ กลับประเทศไทยกันก่อนนะคะ รักทุกๆคนบายบายนะคะ ไม่ใช่สนามบินแล้วมันเป็นญี่ปุ่นตรงไหนล่ะ หนูอยากไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่ได้เป็นแบบนี้แค่ไหน
หนูรู้ได้ไงว่าญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้
ก็หนูอยากไปญี่ปุ่นอ่ะ
เนี่ยสนามบินญี่ปุ่นถึงสนามบินญี่ปุ่นแล้ว ใช่ไหม
สนามบินญี่ปุ่นจะพาเราไปญี่ปุ่นจริงๆเหรอ
สนามบินญี่ปุ่นก็คืออยู่ที่ญี่ปุ่นไง
นะแล้วตรงไหนมันเหมือนตรงไหน
ทำยังไงถึงเหมือนญี่ปุ่น
ก็ไปญี่ปุ่น
ก็เนี่ยถึงญี่ปุ่นแล้วไง
อืม
แต่ทำยังไงให้น้ำฟ้าว่ามันเป็นญี่ปุ่น
แต่ว่า อยู่นี่แต่ว่าทำไมมันดูไม่เหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
แล้วมันเหมือนอะไร มันไม่เหมือนในญี่ปุ่นแล้วมันเหมือนอะไร
เหมือนสนามบิน
แล้วหนูนั่งอะไรมาญี่ปุ่น
สนาม เครื่องบิน
เออเครื่องบินแล้วเครื่องบินต้องจอดที่ไหน
ที่ ที่สนที่สนามบิน
เออแล้วสนามบินต้องจอดสนามบินเรามาญี่ปุ่นเครื่องบินก็ต้องมาจอดที่สนามบินญี่ปุ่นถูกไหม อันนี้ถึงถึงญี่ปุ่นยัง
แต่ว่าเราต้องเดินไปถึงจะเจอญี่ปุ่นที่สนุกกว่านี้เหรอ
เราลงเครื่องแล้วเราก็ถึงญี่ปุ่นเดี๋ยวลงมาปุ๊บมาเจอของเล่นกับขนมญี่ปุ่นเต็มเลยโอเคยัง เหมือนญี่ปุ่นยัง
ยัง
เงียบใส่น้ำไม่ได้นะดิลูกพูดให้รู้เรื่องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวค่อยตัดเสียงออกที